ส่วนใหญ่เราของฟังนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
วันนี้พูดดีมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ ของคุณจอยนะคะ ระวังไม้หายนะคะมีบีบ
ผมไม่มีไหม
มีมีอะไรนะ นั่นไงมีบีบ ยังไม่ออกจะเถียงเมียทำไมเนี่ย
เอาต่อนะครับก็ก็ขอบคุณสำหรับยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ดอกไม้ที่สวยนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับ
วางก่อนนะครับ
ตอนนี้ตอบคำถาม
ไม้สวย
ยูทูบเบอร์
มีอะไรจะถาม
มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ จะถามอะไรก็ยินดีให้คำตอบ
ลงใหญ่เลยไม่ถาม
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบ นานามีความกังวลใจในคดีใหญ่ไหมครับตอนนี้ครับอยากให้คุณสบายใจครับ
อย่าจะอย่า
ครับ
คดีคดีที่พิจารณาอยู่นะฮะคือต้อง ต้องพูดอย่างนี้นะฮะคดีระหว่างพิจารณาอยู่เนี่ยไม่อาจให้ความเห็นได้
อืม
ไม่อาจให้ความเห็นได้เลย เพราะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ เราต้องเคารพกระบวนการยุติธรรมนะครับท่านพิจารณาพิพากษาอย่างไรก็ต้องน้อมรับครับ
ถ้าถามแค่วันนี้ดีไหมครับ
วันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าวันนี้สืบพยานนะฮะยังตอบไม่ได้
ครับ
ขออนุญาตไม่ให้ความเห็นในเรื่องคดีรายละเอียดคดีทั้งหมดจะไม่จะไม่ให้ความเห็นเลยนะครับ
ครับผม
เพราะถือว่าคดีระหว่างพิจารณาคดีของศาล
ก้าวล่วงได้
ครับ มีอะไรไหมถาม
พี่ทนายคะ
ครับ
อ่าตอนนี้เหลือพยานที่เราทราบมาเจ็ดปากแต่ว่าจะสอบใช้ประมาณสอบต่อไปประมาณกี่วันคะ
เอากี่วันก็ก็จะมีนัดนัดของโจทย์ไว้ก็อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าก็น่าจะสืบพยานโจทย์หมด ประมาณอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า
ครับ
ต่อไปก็เป็นนัดสืบพยานหมดเลย
ครับ
ต่อเนื่องเลยครับ
อืม
อาทิตย์ต่อไปก็เป็นนัดสืบพยาน
แล้วเลยวันที่สิบห้าไปเนี่ยครับมีการสืบพยานอีกไหมครับ
ก็ต้อง
ไม่ไม่เดือนนี้สำหรับเดือนนี้ครับ
ไปปลายเดือนฮะมีผมจำได้ช่วงปลายเดือนนะ ต้องดูนัดหลายเพราะนัดไว้หลายนัด
อืม
คงจะเป็นเดือน
เริ่มต้น
เดือนกรกฎาคม
เดือนกรกฎาคม
ครับ มีหลายนัด
ตอนนี้ทาง คณะศาลท่านก็เปลี่ยนคณะใหม่ ก็ ก็พยายามนะครับพยายามทำ ทำเวลาเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับ พยานฝั่ง ของโจทย์เนี่ยก็ลิงประมาณหกปากนะครับศาลก็จะทำหน้าที่ ให้ได้สืบเต็มที่ ทั้งสองฝั่ง
กรกฎา ก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูกำหนดนัดเพราะว่านัดไว้ไว้ไว้หลายหลายนัด
ที่อิสระถามเลย
ก็จะสืบพยาน
เอ่อ ถามว่านะครับทราบว่า คดีที่พิพากษาไปวันนี้นะครับ เรามีหลักฐานหรือว่าเอกสารใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าลุงพลมีแนวทางที่จะ เอ่อ ทำยังไงกับหลักฐานใหม่ตรงนี้ไหมเพื่อจะ เอ่อทำให้มัน เป็นคดีขึ้นมาใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าอะไรครับ
ยังครับยัง
ยังไม่มีนะครับ
ยังยังนะครับยังยังไม่คิดเพราะว่าศาลท่านเพิ่งมีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์วันนี้อ่านคำพิพากษาอุทธรณ์วันนี้ยังไม่คิดว่าจะทำไงต่อไปหน้า
ยังมีเวลาอีก
ครับ
หลายเยอะหลายปี
ครับ
ครับผม
ยังยังยัง
ขอบคุณครับ
ครับ ก็ในส่วนคดีคดีคดีหลักนี่นะฮะที่ดำเนินคดีวันนี้ก็นะก็วันนี้ก็สืบพยานโจทย์นะฮะมีวันนี้วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปด วันที่สิบสามสิบสี่สิบห้า ของเดือนมิถุนายนนะครับที่สืบพยานที่นัดไว้ที่นัดไว้นะครับ เดือนนี้ก็จะถึงวันที่สิบห้าหลังจากนั้นก็เป็น ต้นกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นสี่ห้าหก แล้วก็ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม สืบพยานตามที่กำหนดนัดศาลท่านนัดไว้ก็ถึงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมครับ สืบพยานจำเลยเสร็จ น่าจะแล้วเสร็จตามนี้ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ที่ทำอะไรไหม
ถามอะไรก็ถาม
เสือลุงกิม
ผมผมอยากให้อธิบายคดีเมื่อเช้าป่าไม้เอาแบบง่ายๆให้หน่อยว่ามันจบแล้วใช่ไหมครับหรือแบบไหนเอาง่ายๆสั้น
คำสั่ง คำสั่งศาลก็ยืน
ก็คือเมื่อเช้าคดีป่าไม้ก็คืออย่างนี้นะคืออยากให้อธิบายก็คืออย่างนี้นะครับ คือคดีป่าไม้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเดิมอ่ะ ศาลพิพากษา นะโทษจำคุกที่เราลงอาญาไว้สำหรับลุงพลเนี่ยนะครับ แล้วก็มีค่าปรับด้วย นะ ใช่นะ ปรากฏว่าไอการโจทก์เข้าอุทธรณ์นะ ศาลอุทธรณ์ก็ ภาคสี่ก็มีคำพิพากษาวันนี้นะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะฮะ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ประมาณนี้นะฮะ อ่าก็รอโทษจำโทษจำคุกที่ ที่ศาลพิพากษาชั้นต้นไว้ก็รอลงอาญาชั้นอุทธรณ์เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย เหมือนศาลชั้นต้นตัดสินยังไงก็ศาลอุทธรณ์ท่านก็ยึดศาลยืนตามนั้นนะครับ
วันที่ห้าศาลชั้นต้น
ที่จะถามนะครับพอลี่ พ่อเบนซ์ ฟ้าแดง
ไม่มีถาม
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเนาะก็ตามนี้นะฮะเนาะเอาตามนี้นะครับ
ก็เวลาที่พวกเราพูด ในไลฟ์สดหรือทำคลิปต่างๆก็อยากให้พวกเราทำในส่วนที่ สาระสำคัญเท่านั้นอย่าไปแตกประเด็นอะไรมากจนจนบางทีท่านทนายท่านอาจจะทำงานแบบผิด
คือบางทีข้อมูลที่ลงไปนะอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเมื่อเช้าก็ไอเห็นที่บางทิศลงไปบอกว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ยกฟ้องนะ คำว่ายกฟ้องกับ ไม่ยกฟ้องไม่เหมือนกัน
ครับ
ศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นะ ไม่ใช่ยกฟ้องในคดีนะครับ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะ คือบางทีในส่วนของรายละเอียดคดีนะลึกๆลงไปต้องดูคำพิพากษาเป็นหลักว่ายังไง บางทีข้อมูลที่เราสื่อไป สู่บุคคลภายนอกอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ ก็คือยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับ
จริงเข้าใจนะ
เข้าใจ
เข้าใจนะเข้าใจ
ก็คือยืนยันตามศาลชั้นต้น
ใช่
ก็คือรอรอลงอาญา
เราลงอาญายืนตามศาลชั้นต้น
นี่อิสระโอเคนะครับ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
แล้วนะ
ไม่ถามอะไรนะครับก็ก็ฝากทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง อยู่เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าตลอด ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวส่งท้ายส่งท้ายที่หนึ่ง ตอนนี้ ยูทูบเบอร์ที่ลงข่าวต่างๆนะให้ระมัดระวังในการลงนะอย่าคาดคะเน หรือเขียนข้อมูลที่ ไม่ไม่เราไม่มั่นใจก็จะไปเขียนนะเพราะมันจะเสียหายนะครับให้ระมัดระวังปรึกษาหารือกัน หรือถามลุงป้าแตนหรือถามทนายก็ได้นะหากจะเขียนได้ลงไปเพราะว่าหากคาดเคลื่อนข้อเท็จจริงไปแล้วมันก็ไม่ถูกนะครับเพราะ สื่อที่รับไปข้างหน้าเขารับปลายทางอาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไปตามที่เราลงข่าว ถ้าไม่ชัดเจนไม่เข้าใจ ก็อย่ารีบลงนะอย่างนั้นนะแล้วก็รับผิดชอบในการกระทำของเราด้วยที่ลงไปนะครับ
มันได้กี่นาทีแล้ว